สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ตำหนักปูไร่เด้อพ่อพี่น้องครับมาตามตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง
เริ่มจะเริ่ม
FC ว่าจะเป็น ในส่วน ตัวเลขตัวเบอร์งวดวันที่
หนึ่ง
1เนาะ1 ตุลาคม2565นี่เนาะพ่อเนาะ
หนึ่ง ครับ
เป็นไดบัดนี้ถามที่ไปที่มาเนี่ยว่าเพื่อนตัวเลขตัวเบอร์นี่ ถือ คือว่าถือต่อกันมาหลายงวดอาจารย์สมหวังเว้าสู่ฟังว่า
มันก็เขาพรรษาก็ถือออกมา ว่าถือมาเรื่อยๆอยู่ดอก
ครับผม
งวด94พันมาผู้สมมาบอก
ครับผม
เลยก็ นั่นละเอาสั้นก็เลยไปบอกเขาไปมัน94กับ04มันออก
ครับผม
มันออก94กับ14 วัน
ครับ
อันนี้มันฝันตองงวดได้เนาะย่ำมาที่หลังมันย้อนมานี่เลย
ครับผม
กล้วยงาม มันเป็นคนพวกนี้สอบฝันพิสดาร
ครับผม
ข้านี่มันสิโค้งงาม
กล้วยนะ ฝันเห็นกล้วยงาม
หน่วยกล้วยบ่ครับ
เป็นหน่วยบอกว่า
เป็นหน่วยเดียวงามกล้วย
โอ้
งามหลายกล้วยนั่น สีทอง แล้วเป็นหน่วยกล้วยก็เลยว่ามันสอบฝันแปลกก็เลยว่า กล้วยเข้านึงง่ายๆสินะ พอดีก็ต่อมาฝันได้คืนหนึ่ง ฝันว่า ไปเมี่ยงเขาเจ้าละ
ครับผม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไป หอดต้นย่างกอดบ่ห่มแล้ว
ครับผม
ห่างกันระยะ2 เมตร3 เมตร
อืม
งามกันเลยประมาณ เขาได้เงี้ยหนาวงาม
ครับ
ปานเทียน
ชื่อเดียด
ซื้อบัดนี้เลยไปเห็นกลุ่มผู้เฒ่าที่เมี่ยงเขาเจ้านะ
ครับผม
บางหนึ่งถามมา ถามนี่ละ
ครับผม
เจ้าว่าผู้ยิ่ง ไม่ใหญ่นี่อายุเท่าใด
ครับ
ผัดบ่ให้เขาตอบ
ครับผม
เขาจะตอบกันเองนะ
โอ
บักหนึ่งตอบว่า
้
เรา94อย่างโดนนั่น
ครับผม
บัดบ่ให้เขาตอบอีกเขาตอบกันเองนะช่วงกลุ่มเดียวโอ้ยมึงมันสิ94ได้ไม่ไงนี่
อืม
เราได้104 ปีก็เลยเสด็จขึ้นพอดี
โอ
ก็เลย
้
104กับ94 91เท่านั้นได้เท่านั้น
ครับผม
คันที่เขามันขึ้นกับฝันมา ไปอย่างนั้นเขาไปหน้าหวกหน้าว่านธรรมดาน่ะก็บ่ได้เลขหรอกก็ได้ไปหน้าว่านเขากำลังเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนี่ละ
ครับผม
เท่านั้นล่ะ
ขันฝันเกี่ยวกับเขานี่วันสิแม่นแล้วเหรอเนาะพ่อเนาะ
กินยา อันนี้ก็เข่ากับน้ำฮะถ้าเขาก็ว่ามันเข่าละ
ครับ
ฝันย่ำใดก็ คือจัง94น่ะ
ครับ
ไม่จะฝันไปบ่รอดเก้าเขาชนะ
ครับ
ว่าเก้าเขาแน่นอนออกมาก็594 บัดเมื่อที่ออกมาได้595ได้บัด
อืม โอ้
แต้มหนึ่งคือกัน
แต้มเดียว
ได้ทั้งสามตัวกันเลยเมื่อเลขที่ออก
เออ
595แต่ว่าเมื่อต้องว่าได้94กับ04 ปล่อยไปวัดปูคนถามกับปล่อยไป
ครับผม ครับผม ครับผม
บัดเมื่อเลขที่ออกกันเอ้า บอกคักซะว่า595ท่าน
โอ
มันออก้ 594บ่
มือบัดเลขมือสีออก
มันไปออกตัวบอกที่แรกอันมันใส่ท้ายตัวนี้
ครับผม
นั่นแหละ บัดนี้ก็ได้เท่านี้ละงวดนี้
ครับผม
แต่ว่ามันที่เขาบ่เขาก็แต่เก่ามันก็ ว่ามัน91มาเรียงรางในคำฝันว่าคิดว่า
ถ้าเขาขันเฝ้าฝันเกี่ยวกับเก่านี่มาแท้
มัน900%
โอ
ผล้นี้91เลย
เอาเดี๋ยวเขียนก่อนฉันคนมีโจเขียนไว้ก่อน
เอา 9 91ฮะ
ฮะ
91 94
ครับผม
91 94
สามตัวบนนี่คิดว่าสิเป็น104นี่แหละบอกพ่อ
ผู้เฒ่าเขาบ่ได้ตอบเนาะ
ครับผม
เขาตอบเขาเองขนาดอยู่น้ำกันที่แรกบอกเขาตอบผัดว่าให้เขาตอบ เขาว่ามันสิมา94ได้ไม่ไงนี่เราเกิดจะว่าเท่าไหร่แล้วมึงว่าโตว่า
อืม
เราได้104 ปีไม่ยังเรามันคือปึกแถวสั่นก็ได้เสด็จเห็นก็เท่านั้นล่ะคำฝัน
ครับผม เสด็จขึ้นพอดี อัน94นี่มากเลยพอนี่
เอาก็ ซื้อไม่ย้ายเนี่ยบักมันตอบผู้แรกเลย
โอ้โอ้บักมันเว้าไอ้ผู้เว้าผู้แรกครับผม
มันว่าก็
เว้าว่า 94
บัดนี้นะ มันบ่แม่นดอกนะคนป่านนี้เราสิมา94ได้เราได้104 ปีแล้วบักนึงตอบอีกจังซี่นะ
อื ม
นั่นล่ะก็เลยได้นั่น
ครับผม
เคย เท่านี้ล่ะคันที่โชคก็
ครับผม
ให้โชคให้รวยให้โชคให้หมกกันมาเนี่ยรวยสวยสุขทุกคน
ครับผม
กินได้ท่าน
ครับ
นี่ก็ใส่บาตรทุกมื้อล่ะอยู่นี่ก็ได้ตักบาตรทุกวันอธิษฐาน
ครับ
เขาวัดจำศีล19 ปีละปีนี้บ่เต็มไปเลยเพราะมันเฮียนมาอยู่ไปอยู่แต่ว่ามาออกวัดอยู่นี่แล้วเที่ยก็หลานมากได้นอนวัด
ครับผม ครับ
19 ปีนี่แหละแต่เขาวัด
อืมตั้งแต่
แต่เป็นผู้ช่วยมาแต่เป็นผู้ช่วยอยู่
เขาวัดเขาว่าอยู่นี่ อืมโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนพอเอ้ยให้ถามต่ออีกจักหน่อยในบัดนี้นะ
นี่
โดยส่วนมากเนี่ย สมมุติว่าในกรณีที่มันบ่ออกตรงโตเนี่ย มันเคยขึ้นแต้มลดแต้มบ่พอ
มันสิแต้มหนึ่ง นั่นล่ะมันเป็นนั่นล่ะมัน
มันบัดนี้มันขึ้น
คือว่าไง 8 7 8 หารบ้างมันออก7 5จังซี่นะ
ครับผม ครับผม
เนี่ยมาต้องวัน
แสดงว่าส่วนมากสิลดนี่นะครับพ่อลักษณะ
ส่วนมากมันจะลดแต้มหนึ่งสิไหม
ครับส่วนมากสิลดแต้มหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่า
โดยส่วนมากที่ผ่านมาเนี่ยมันมักขึ้นหลักหน่วยให้หลักสิบ
เมื่อที่เขาพรรษาก็มาบอก96มันก็ออก96เลยบ่รถอ่ะนะ
อ๋อเนี่ย
เมื่อต้องว่าอธิษฐานมาบ่ซื้อหวยนะ
ครับ
ปีนี้บ่ซื้อหวย อธิษฐานเอาเรื่องการพนันบ่เอาหวนนี่
ครับ
ปีนี้กับ อธิษฐานตักบาตรสุวรรณจังซี่นะเขาพรรษาปีนี้เอาเท่านั้น
ครับผม อธิษฐานจิตไว้
แต่ว่าบักสุหลอกสุล่าเขาก็ย่ามมีแนวเป็นแต่กินก็กินย่องสินะแต่ว่าสุปีบ่กินดิมีปีนี้ล่ะ
ครับผม ครับผม
เขาพรรษาบ่กินปีนี้คือวุ่นวายหัวใจนี่ละ
ครับ
ก็เลยว่า หมู่ก็มาหาดูหาหลายนี่ล่ะไปสักบอกอย่างนั้นเอารถตู้เอา
เออ
แม่นบ่
เออ
ก็โตกับอธิษฐานสองอย่าง
ครับผม
ก็พอดีครับจังหวะ
ครับ
การพนันทุกอย่างบ่เล่น ตักบาตรทุกวันจังซี่ล่ะ
ครับผม
ยากมาแล้วก็ต้องเฮ็ดนะ
ครับผม
ลุกแต่ตีหนึ่งบ่ล่ะนอนบ่หลับอยู่ผู้เดียวหนึ่งเท่าหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่กินลูกสาวเฮียนติดกันนะ
ครับผม
มันเที่ยวเบิ่งหมู่บ้านซื้อแนวมาให้กิน
ครับผม
เขาก็ให้เงินซื้อหยังอยากกิน
อืม ครับผม
โอ้ บ่ถือไผบ่รู้เนาะคนบ่มีเมียนี่เนาะ
โอ้ยก็สร้างมาเนาะอีพ่อเอ้ย
อันถือจังสิจะโอ้พอเราเป็นจังซี่ละแม่หรอก
ครับผม
เราเอากันมา44ปี
ครับ
เราเคยมาบักนั้นบักนี้ไงเราสิบูชาทุกศีลเลย
อ๋อ
ย่าย
ครับ
ขันหามากราบแล้วก็อวยพรกลับหัวแล้วก็ ให้เจริญเด้อเฒ่าเจ้าเฮ็ดดีทำดี ก็อวยพรให้เรา อยู่เย็นเป็นสุขละแต่ว่า
ครับผม
62ไปเลยเราก็ได้
อืม
ไปได้3 ปีนี่ละ
ครับผม
ได้ บอกเคยว่าลูกปล่อยเราก็สั่ง
อืม
เราบ่เบาอย่างเรากินเจนะ
ครับผม ครับผมโอ้
อ๋อมันคุณอยู่ในศีลในธรรม
ปานหูจักแล้วดินอนนำกันอยู่หั่น
ครับ
คันค่อยตายเอาใจน้อยร้อยเมียได้มางั้นบ่ทันป่วยได้นี่บอกฟังเอาคือว่าวังสัน
ครับผม
บอกไว้ ย่านไปขาหมูขางัว
อืม
เถียงกันที่แรกก็เลยเลยอ่อนให้เราเขาจะตามเจ้าละเท่า บัดที่นี้เจ้าต้องเขาบวชจังว่าเขาบวชนั่นดิชายก็ผู้สมมาละอ้วนได้ตอน90ปีนี่
ครับผมครับ โอ
90 โลนี่
้ ครับผม
งัวคุ้ยกับสร้างเองได้อยู่วัด
ครับผม
สร้างมือนึง
ปั้นเอง
จ้างเขาเฮ็ดไทยวัด
โอ้ย่างเขาเฮ็ดโอ้
คุ้ยแต่มันคำคูณซื้อมาคำคูณ
ครับผม
คำคูณน่ะได้ไปให้ปูไปไทยใส่น้ำ
ครับผม
สร้างเองสร้างอยู่วัดกับพระพุทธ ทั้งกระจายก็สร้าง ก็เลยเฮ็ดก็ดี คุ้ยมันคูณนี่หลิ296อยู่หัวมันแต่มันเป็นยังเป็นโตแต่ว่าท่านขายไป
ครับผม
ต่อมาก็296อยู่หัวมันผู้นี้ก็มาทวงนิดหน่อยขี้แล้วสู้จะมาเว่าอะไร
อืม
เนี่ยเลขมาออกหัวคุ้ยเลขออกมือนั่น296อีเลียนเอ้ยมาคำพูดขันสมมติเขาหามันสิคูณอยู่ใส่นอนละ
อืม
แต่มันนอนเนี่ยมันสิลุกขึ้นสั่นกระดิ่งติ้งดิ้งแล้วก็นอนเปิดนี่ให้เฮาจักมา
โอ้
พูดอารามไว้ผีประสาท
อ่า
วัดสิริพรไปเฮ็ดหน้าพ่อดอง
ครับผม ครับผม
เอ้า กูขึ้นลามแนวบ่อยากเข้ามาลามใส่บวกไว้
ครับผม
มันนอนอยู่เฮียนหน้าบ้านไปกิ้งลิงลุกขึ้นกิ้งลิงเอ้าคือเสียงคนเข้ามาแต่เช้าเปิดเบิ่งแม่นอีหลี
โอ
มันย่าน้พี่หลอก
อืมอืมอืม
เขามานอนอยู่หุ่นนี่
ครับผม
เขามานอนอยู่บ้าน
กันเนาะ มาเลยขาดมานอนเฮียนเลยไกลๆ
ครับ
คุ้ยย่านพี่หลอกได้ก็มา
อืมค่อยกะย่านพี่หลอกคือกัน
มาทั้งจัง
มากะย่าน
มาแต่จะมีมาขี้แล้วแต่สมัยพอมันได้รูปพอคุณยังไง
โอ
แล้วเป็นจาน้คู่เนี่ย
ครับผมครับ
หลานแม่วันไทยมันล้มลงมา
ครับผม
แล้วตระกูลเขาเจ้ามักวัดทุ่มนี่
ครับผม
มักวัดมักว่าคนบรรตูมันเอาข้ามเนตรภักดีละ
ครับผม เอาวันนี้มา
สรุป
จ้อเขาสรุปวันนี้พอวันนี้เนาะในส่วนความฝันก็คือฝันแรกนี่ฝันเห็นกล้วย
กล้วยมัน
หน่วยบักไง
เราก็หน่วยบ่มีทิฏฐิ
ครับผม
ที่งามมันสิกลาง
สีทองพร้อมที่พ่อ
โล่งโค้งบ่มีผู้ทวงแล้วก็กลายไปไกลมากคนอะไรก็บ่มีผู้ทวงกล้วยหน่วยนี่
ครับ
มีตัวผู้เดียวสิ่งไปเห็นเอ้า คนคือบ่เอากล้วยหน่วยนี่กับคนกะย่างไปซั่นล่ะ ก็เลี้ยวไปเห็นตัวก็ว่าบ่เลี้ยวไปเห็นเอากล้วยถ้าเดินถึงพอดีมัน
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นนิมิตนะนิมิตแบบแปลกๆนะแปลก
ครับผม
ปีนึงก็ฝันได้ของถือกระบอกยำบอลไม่มีผู้เสีย
ครับผม
การพ่อสิไปออกเลขเด้
ครับผม
ถือกระบอกเย็นไปรัดอยู่เฮียน รถสมพานแลนได้ยินบ่
ครับผม
รถมาเบรกเอ๊ะถือกระบอกเย็นบอลเลขหกมีขา นั่งขึ้นรถบัสแล้วก็บายบายการกูไว้ไผออกมานี่
อ่า
ออกอย่างเดียว
โอ้ชื่อออกเลขเจ้าของอย่างเดียว
868 เลขหกบอกออกมาก็
อืม ครับผม
868นะมันทราบฝันแปลกๆ
โอ้
คืองูคุ้ยไปงอบอกงอแม่เฒ่าเลี้ยง541ผู้ใดก็ว่าฝันบางย่องมีพ่อใหญ่หนึ่งว่าโอ้คนฝันแบบนี้แปลกคุยซื้อน้ำเหล้าอยู่ดอกว่าก็ได้ไปกินเหล้าน้ำไม่ซุ่มว่าฝันบางย่อง ออกมา541เลยมันแบบฝันแปลกๆฝันแบบคน้บ่ฝันนะ
<laughs> โอ ครับผม
สวรรค์ก็เห็นแล้วนี่
ครับผม
ปูสมผ้าขืนเพราะการมาเพราะการโอ้ยผมมาไปนะครับวันมาบ้างคอยมันเป็นบันไดลิงวะ
ครับผม
เพิ่นนั่งเทิงตัวมันนั่งนี่เอิญนิดหน่อยนั่งกับมันนั่งรับตาฮอดแล้วมื่นขึ้นโอนโตนโอนโตนอยู่แบบ
อ่า
เจ้าขอมาเนี่ยขึ้นมาหยังนี่เขาออก เลยเอาเพิ่น ตอนช่วงนั้นปูจะหายไปใช้ปูสม
ครับ
โอ้ยปูสมเอิญผมขึ้นมาน้ำผมว่าบ่ขึ้นมาดอกขน่อยพระยางออกมาถามจากหนาข้อง
ครับผม
เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ นี่ละจำไว้ได้นี่นี่ละวัดสุดงสวรรค์
โอ
สร้าง้ไม่นานแสนนานแล้วเสา20 ต้น
อ่า
แล้วก็กลับเข้าไป เสียงดังมาจากไหนวะ730 เสด็จลงเลย
โอ้
เอาปากกามาเท่าเขียนไว้730มีเงินเท่าไหร่บัตรเฮียนมีเงิน500มันทุกตะกี้
ฝันแปลกๆอีก ครับ
บ่ไม่คือไม่ตลดสมภารแลนอยู่คนนี้ว่าอยู่นี่
ครับผมสมัยเลขเจ็ดโต
นี่เคยถือ6 ตัว 2ขอขางมาแล้ว
ครับ
มาเป็น1 กับ 0กันมันนั่นมันถือลอตเตอรี่
ครับ
ถือมาบัดหนาหลังนี่
ครับ
เลยเงิน500ไปซื้อเลยบัดนี้
ครับ
ที่รถสมภารไป
อืม
เงิน500มันสิมีหยังก็ได้ปะทูมาเสียงหนึ่งทุนซื้อบัตร730 300 บาท201ซื้อแนวมาสู่ลูกสู่เต้าหญิงกับค่ารถ
อืม
บายมากเลยมัน ขี่จักรยานไปขายอัน เอาแตงบ้านกุกสำล้านลาลาเลยออกตัวใด ดีใจอยู่ถือแล้วกูว่าฝันขึ้นสวรรค์บ่ตัวหรอก ออก430ไงหลังแต่ง ว่าสวรรค์เพิ่นสิบ่ตัว
อ่า
มันออก430บอก730นะ
ครับผมออก430
งวดน่ะ
โอ้ผิดตัวหนึ่ง
บัดนี้ถือได้บัดนี้ เพราะการลงพื้นบาดาลน้ำข่อยว่าซั่นมันเป็นสาสี่เหลี่ยมเหลี่ยมหยาบหยาบหยาบผู้สมผู้เก่าเนี่ย
ครับผม
ผู้สมเหรอครับ
ครับผม
ผู้สมพาลงพื้นบาดาล เสียกในรอดมัดปั๊บผู้สม เห็นแต่เสียกในแล้วแลนน้ำขอบสารวะ ลงไปแล้วเราพอการมาแม่พอการ นิมิตจากมาใส่จากรถมามัดเอวปั๊บลงไปใจสิขาดบัดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาก็เพิ่นเว้าน้ำสายอันเอวมัดเอวมา
ครับ
ยืนแข็งแย่งแล้วโอ้งาม มาก็เลย ได้74ไปนั่งเฮียนเขามายืมเงินจากข่อยบ่ได้มีเฮียนเขามาขายเลขว่าดี
อืม ครับ
บ่กลับเลย ซื้อ74กันหน้าวะ ซื้อให้200ซั่นเนาะ
ครับ
ให้ก็ให้อย่างยากกันผู้ผัวเลยว่าให้เราโลดว่าซั่นผู้ผัวว่า
อืม
เราบ่ตัวหรอกซั่น บ่เคยตัวบ่ออกมาก็74เลยงั้น บ่กลับเลย74โอ้จะย่ำกันมันคิ้วเว้ย
อืม ครับผม
มาเฮียนหลังนี้ก็คิ้วไปอยู่หน้าก็ มีแนวมีของดีหลายอยู่ว่ามันอวดดอก
ครับผม ครับผม
ของดีหลาย ขี่มาฮึบฮึบมาเราฟังอีกจักหน่อย
ครับ
เปิดขึ้นแม่พัดลมมาเนี่ย
ครับผม
บัดนี้ ก็เลยแสดงเป็นพระเอกหนังมาท่าน
ครับผม
อัน
ในฝันน่ะ
มัด ในฝัน ท่อมมันมีผีท่อมได้หน้าตรงนั้น
ครับผม
ร้อยตัดข้อตายวัด
ครับ
สู่เขาก็ได้เขาร้อยพื้นดินได้
ครับ
เขาขี่มาร้อยปั๊บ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 ร้อยป่านอีหลี
ฝันในหนัง
วันนี้นะพอดีมีผู้ใหญ่ขี่มาบัดมาสีหนาเขา มาตัวบอกเอ้ยแต่ว่าดาวบ่คือดาวใช่เฮาดอกหมวกก็บ่คือเจ้าเป็นยังขาลูกน้องไปตายเลยนบเพิ่นในคำฝัน โอ้ยสิขาผมตายแม่เจ้านายครับท่านบ่ขาผมข้าเจ้าสิมาขาผมไหม เจ้ามีของดีมาซื้อดูเจ้ามีกบไตข้าวหู้ตอนนี้ท่าน
อืม
เจ้ามีอีหลีบัดนี้ โอ้ยแต่มูลพอมูลแม่ขายบ่ได้ดอกท่านบ่ขายก็สิซื้อบ่แห้งได้บัดศูนย์อยากให้เฮาขาย
อ่า อ่า
จกออกมาจากถุงเป็นใบไม้เอามีเท่านี้ละ220เสด็จลงเลยปาก้กามาเขียนเท่าเจ้าของหน้ามันออกไปสมัย
โอ อืม
เจ้าของหน้าเอาได้เลขตัวดีโอ้ยได้มาขึ้นน่ะสุขาดน้องมันตายผีทบเนี่ยลงมา เพิ่นเครียดหลายเพิ่นมาขอซื้อของดีน้ำ
ครับ ครับ
เจ้าไหน220ไปนี่ก็ไปซื้อเบิ่งในนั้นเลขออกเมื่อนั้นพอดี
ครับผม
ยังแรกมากเลขออกแล้วหัวโอ้จะให้เขาเสียเจ้าออกทั้งสามโตเขาซื้อแต่20มาสั่น
เออ เออ
ถือเบิดได้
เออ
อู้จัง
ฝันคิว
ฝันนี่ผู้ฝันที่ได้เลขบ่ยากเลยเนาะ
ครับ
ฝันได้เสด็จขึ้นรถ
ฝันแปลกๆ
แมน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 
แต่มาอยู่นี่ก็ยัง540เด้อ
ครับ
พศ50มึงต้องหาบอกคน เห็นแนวสำคัญเห็นพื้นบาดาล พระดวงสวรรค์ เห็นบันไดสวรรค์ผู้ยังไงอยู่นี่มาอยู่ที่แรก
ครับ
การพอจะพามาเบิ่งบันไดสวรรค์มาพี่สั่นย่างไปเดินมองยางรถยนต์ เห็นว่ามันขึ้นแบงถึงมองพระเจ้าขึ้นไปปวดภายแม่นะเพิ่นว่า
ครับ
อันจ้างสีฝ่ามาบังสิย่างสีฝ่าไหลออกสิจดปดประมาณตะเวนบ่ายสามน่ะบันไดสวรรค์มันว่านี่ละจำไว้เด้อบันไดสวรรค์มันมีจริงเราว่าโอ้คนจริง
ครับผม อืม อืม อืม
มันยิ่งลุก บ่เคยตัวไปเว่าเรื่องจริง
ครับผมอืม
รักเล็กขโมยน้อยก็มี ดินเมียคนก็มี44 ปี นี่ละคาถาเรียนอยู่หาอย่างนี่ละรักษาสมเหนือไว้ ผู้ใดก็ถามบางนึง แนวเห็นไล่ไล่ดีหยังสักไล่สั่นบ่ไว้เด้
ครับ
ประมาณ10 มือขึ้นหลัง ตัวบัดสูบยากอกง่ายๆอยู่ ว่ามึงอยากรู้บ่สนัง เลยหือขาต้อยขึ้น นี่มันดีอันนี้ท่านถุยถุยโอ้ยกราบใส่ดินเลย
อืม
<laughs> กราบลงดินเอาตัวคือบ่ฮ้อนนะครับ มึงอยากถามว่ากูดีหยังไหมกูเห็นเบิ่งกราบสมเมื่อเห็นหน้านี่โอ้ยว่าซั่น
อืม
มันบ่ฮ้อน
ครับ
เทียน เทียนสิแต่กี่ตั้งเทิงในพระยุทุนกับหลายทางของเทิงเอาลงมาส่วนเดียว
ครับ
อะไรคักๆแล้วมันจะขึ้นผมเคยขึ้นบ่ เคยของขึ้นบ่นี่เคย
บ่
บ่
มี
บ่ครับบ่
เด้ผมบ่มีของอย่างนี้
มีของ
มันสิยากโอ้คนจริง
ครับ
ยากยากมันกูสิเฮ็ดหยังมันไล่108คาบแล้ว
ครับ
เนี่ย งวดบักยันบักปัด โอ้กูเฮ็ดหยังดีมันขึ้นแห้งในมีดก็อยู่หั่น
อ่า
มีดอยู่หั่นแล้วมันเข็นแล้วแล้วบ่เฮ็ด เห็นแต่เทียนอันนี้ล่ะแต่ที่มันคาพี่ มันอวมตัวมาใส่ตัวมัน น้ำตาเทียนนะ
ครับ
ครับ
ไม่จกก็นะมาจกมาท่า เทียนนี่เบิ่งรถ เอาน้ำแข็งมาท่า
โอ
นั่นก็เลยเสียว่าของเขาใส่ได้โยงสินะ
้ โอ
อื้ มถ้าเพิ่นยังนี่อยู่
ธรรมดามันสิท่าได้บ่อนจกกับเย็นๆมาท่าวัดเลย
อืม
จังลง
อืม
นั่นแหละนั่นจังลง
อืม
เออ
โอ้ยสมัยตะกี้คันว่าเพื่อนว่าคาถาอาคมนี่คันเฮาถือได้คันหยังได้นี่มัน
รักษาได้
โอ้รักษาได้นี่ยังสุดยอดเนาะพ่อเนาะ
นี่ไว้นี่ว่าฟัง มันหยังนี่ ไปจับผู้ร้ายของมาเอิญผู้นี้
อืม
นี่มือนี่สิไปอีกนี่สองอันนี้เศร้าแล้วยังอันนี้หน่อยๆอยู่นี่สองอันก็กินไปซื้อ
ครับผม
พ่อแพทย์ไปน้ำไม่น่าสั่นหลานเจ้าเราสั่นก็หลานนี่ลีน้องเมียมันรักเล็กขโมยหน่อยพ่อแม่นอนอยู่หน้า
ครับ
บัดนี้ ตาลมันรักของเพิ่นนี่ลีบ่ผู้ใหญ่บ้านก็ขี่น้ำก้นไป มันก็ว่าตามภาษามันคนมาเนาะ
ครับ
คนมาคนบ้าบัวบัวไปตัวละบ่ทันลงรถบัด
ครับ
ทีมจักรยานปุ๊บวางเสแลนมาหยังก็ว่ามันหลาน
อ่า
สองปีนมันทำเลย
โอ้
ทำรถ
ครับ
มันก็ล้มทับเล็บออกแล้วดึงออกดึงปลดออกแล้วดีแล้วอันนี้ก็ดีแล้วอันยังนี่หน่อยๆนี่
ครับ โอ้
มันก็แตกกันบาดนึงปั๊ด พอถือแล่นจับน้ำจับมันไปเลยอยู่ฟังนั่น ล้มล้มก็เตะปากสองเสีย
อืม
ไม่ได้กินพวกเท่านี้นะเอ้าคือพอตีถึงเนี่ยพอลูกก็ปั้นมันก็นอนอีกสุยปุ๊ดอีก
โอ้
แต่กี่ตีก็พอมันมาถึงจะเสียดอกนั่นนี่ของดี แต่ล่องกานะสตุดอันนั้นฟาดยัง
อืม
มันเป็นพิษลีน้ำหนาไปลบล่องกามาดินะ
อืมผู้ลองกา
ล่องกาคนแล้ว
ผู้
เล่าคนแล้ว
โอ้ลาว
ก็เลยเพิ่นเอามาให้
ตะกรุดนี่ใหญ่ๆเห็นบ่พ่ออ๋อหอยอยู่คุกเขาวันนี้
หาเลิกเสาน่ะ
ตะกรุดใหญ่
ก็เลยใส่ไว้แต่พุ่นล่ะ
ครับ
พอ16มาจุดนี้พอ16เพิ่นเอามาก็เลยถือว่าเพิ่นคุ้มครองเฮา
ครับ อืม ครับ
แต่พอมันตี10เที่ยก็บ่ถือ
ครับ
เอาโคตรนะเอาเตะปากโจคักสองเสียลุกขึ้นก็ปั้นมันนวลนี่ก็บ่ถืออ๋อก็สิมีของดีแต่เอาคือจังเลยบ่ยังเอาอยากเอาไปนำมันสิมีเรื่องเล่า
อืม โอ
ก็เลย้เอาใส่แอวเบิ่นหน้าว่าซั่น โอ้ยมัน เดี๋ยว โอ
อื้ม
ยเดี๋ยวพอเพิ่นเศร้าเพิ่น
ตะกรุดโอ้ยตะกรุด
เดี๋ยวว่าเฮารักษาให้ได้เนี่ย เราไปขโมยน้อยอย่าบ่มี
ให้ว่าให้ถือศีลห้าวันเถอะเนาะพอเนาะ
คักก็พระว่าหมองแล้วเนาะ
โอ้ยข่อยเห็นน้ำทางข่อยบ่กล้าเอาเด้อข่อยว่ามันงู
นี่ละ อันนี้ มันยังพอปัญญากุศล108เพิ่นเอาให้ ก็มาได้ยังพอศรีสะเกษใส่น้ำกันไว้ แต่พอศรีสะเกษก็
นี่ตะกรุดเด้อครับเด้อนี่ ครับ
ปืนใส่ยิ่งลูกซองยาวเนาะไปเอาขึ้นฟ้าเฮ้อรถก็เลยเอาใส่ได้อ้ยู่
โอ นี่ตะกรุดนี่เนาะ
ตะกรุดนี่แหละ
อืม
ก็ไผว่าเสียก็ เขาบอกให้ฟังเขาเจ้าก็ส่วนมาก นั่นความเล่าล่ะ
มันเสียไผเสียมัน
นี่
ศรัทธาไผศรัทธามัน
กบตายคารู
อืม
เอาถ่ายเบิ้งถ่ายเลย
โอ้นี่บอกกบของแท้น่ะกบตายข้าหูเป็นที่
เฮาคือบ่กล้าเก็บค่ะมันตายมีแต่เอาถิ้ม
อีหยังก็ลอกก็ลอกอยู่นั่นพอ
จากมันยังแล้วของดีแล้ว
เดี๋ยวบาทนี่
ปู่ที่โทว่า
เดี๋ยวบาทเนี่ย
ปู่ที่โทว่าเจ้าห้ามกินสีก็เลยเศร้ามันเศร้าว่าปีละเจ้าจะกินสีเด้
กินสี
กินสีคือเครื่องไม้กินเลือดกินยางเขาเศร้าแล้วจะโดนอ่ะ
โอ
กิ้นสีหมายถึงว่า
คัน
ลาบลงลาบเลือด
กินเมื่อไหร่ก็เลยเศร้าคนมันบอกถ้าเจ้ากินไล่เจ้าเสีย
บายได้บ่พอ
ไรเอ่ะ
ให้เบิ่งดูให้เบิ่งเนี่ย โอ้กบอีหลีตัวนี้
ว่า
เอามาเฮ็ดจังไดล่ะพอมันคือบ่
ไปบวชแล้วก็บ่ได้ใช้เกียร์ใช้หยังหรอกเพิ่นอยากเป็นของเฮา
เน่า
เพิ่นอยากเป็นของเฮา
กบนะครับ กบ
อืม
กบตายคาหูติ
โอ้เพิ่นว่าโอ้
มันดีทางไหน
เป็นของมงคล
ของมงคลของไปค้าไปขาย
โอ
กบตายคารู
้
อันนึงอีกก็ว่าตะกี้พ่อไงจันแดงพ่อลุงไงลุงจันแดงแล้วไปข้างว่าตังแล้วมีขี้ข้างโอบไว้ใส่เอวสมัยนั้น ดาบฟันเนี่ยเขาก็นอนหนูแดงแล้วเขายานนอน เพราะว่ามันดีสามสี่อย่างอยู่ว่าพื้นข้างก็ค้าขายไงมือล่ะลูกสาวก็ไปอยู่แล้วเอาขึ้นมายานมันรักษาบ่ได้มันไทย เอากูขึ้นมาลูกของกูขึ้นมากูตายยังเอาสนุก
อืม กบใหญ่ตายคาหู
บ่เป็นตัวน้อยแล้วนี่ เนาะ ชัดเจนเอาบัดนี้พ่ออันบัดนี้สรุปฝันสุดท้ายให้นะพ่อฝันเลขสามตัวนะพ่อ ฝันเลขสามตัวนะ
เมื่อคืนไม่ได้ไปเกี่ยวเขาหน้าว่านเขาซื้อเลขสามโตนี่ก็
ฝันวางใดก็
เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ อายุผู้เฒ่าแต่ว่าบ่แม่นบ้านเมียงเฮาแน่นอนเพราะว่าต้นย่าง
ครับผม
มันสิทีกันว่าห่างกันประมาณ 2-3 เมตรเราก็ท้อกันปั๊บต้นย่างบ่มีเนาะบ่มีต่ำมีสูง
บ่มีหน่อยมีใหญ่
เงียน เงียนปาดเบิ่งลำเทียนรถมันต่อไป ก็ว่าอายุเท่าไหร่ไปเห็นเมียงพระเจ้า อายุก็94มันบ่แม่นคนป่านนี้มา94ยังไงแล้วต้อง บางนึงเลยตอบขึ้นว่าให้เฮาตอบเลยแต่ว่าบ่ให้เฮาบัดบ่เว้าบ่ให้เฮาเว้า
ครับ
แต่ว่าบอกเฮาถามเฮาละแต่ว่าเขาเจ้าตอบกันเองสินะ
ครับผม ครับผม
ครับ
โอ้ยแม่ไงยายนี่เราได้104 ปีมึงสิมาว่า94ยังได้จังซี่ล่ะก็เลยเสด็จขึ้นเท่านั้นืล่ะ
ครับผมอ ม
มันเขากะเฮากะบ่แม่นพระอรหันต์เนาะ
ครับผม
ทุกคนเว้าตามคำฝัน
ครับ
มันบ่ได้เสแสร้งออกมาบ่ได้ตัวได้หลอกจังกล้วยอยู่ดินนี่คนไปมาวุ่นวันก็บ่มีผู้ท่วง ตัวเดียวเห็นว่าเปื่อยมันงามแท้ซั่น เกี่ยงคนล้นสีทองเสด็จน้องโอ้ยเลข91เลขล่างเด้อขึ้นไปใหญ่แต่เมื่อแรกเลย้
โอ
เอาก็ชัดเจนตัวตัวเลข
เอาก็
เท่า
ก็ได้
ชัดเจนเนาะ
นี้ล่ะเท่านี้ล่ะ
เนาะสามตัวกับ104เนาะตามความฝันเนาะ
อ่า
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ตามว่าไป
เลขสองตัวได้ต้องแต่ต้องงวดก็คือ 91ครับ
91
91
ไอ้ แล้วก็ที่ในความฝันที่เรื่องถามอายุยายเฒ่านี่ก็มี94 ที่เป็นเลข
ครับ
อืม
สองตัว
อืม
นะครับก็เบิ่งพิจารณาไว้
อืมครับ104
ครับ
ปันนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่นี่ป่ะนี่เนาะพ่อเนาะขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอบคุณครับ
สาธุเจริญรุ่งเรืองเลิศด้วยสวยสุข มีเงินมีทองความเจ็บได้ความไข้มีเด้อให้รักษาลูกหลานต่อไปหมู่เจ้า ข่อยก็ว่าข่อยสิเยื่นอยู่หรอกจักสิเยื่นบ่เยื่นเท่านี้ในคำฝันในทำนายของผู้ขาซื้อ ก็คิดว่าสิย่ำเยื่นก็แล้วแต่บุญบารมีที่สร้างมาคนเฮาที่ตายก็ นิดเดียวท่านก็ไปมันแขนข้อทุกบัดยางเนาะอ้าวเจริญเจริญเด้
ครับผม อ่า
ส
สาธ
อทุกคน
า
ุ